สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chayanin Worasin ตัวแทนจากกลุ่มที่ สิบสาม จะมานำเสนอโครงงานหัวข้อเรื่องสำรวจความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อสำรวจปัญหาในการเรียนออนไลน์ สอง เพื่อสะท้อนให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนออนไลน์ สาม เพื่อนำปัญหาที่เกิดขึ้นไปแก้ไขและปรับปรุงการเรียนออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียนออนไลน์ สอง เพื่อนำปัญหาที่เกิดขึ้นไปแก้ไขและปรับปรุงค่ะ ผลการศึกษาด้านความพร้อมในการเรียนออนไลน์นะคะ มีความพร้อมในระดับดี ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมระดับปานกลาง ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความพร้อมในระดับน้อย สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ และความพร้อมในระดับน้อยมาก เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ความพร้อมของอาจารย์ผู้สอนนะคะ อยู่ในระดับดี ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับกลาง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับน้อย เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลักษณะงานกับการเรียนออนไลน์นะคะ มีความเหมาะสมระดับดี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระดับน้อย สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และระดับน้อยมาก สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ความเสถียรในการเรียนออนไลน์นะคะ ความเสถียรระดับดี เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลาง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับน้อย สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับน้อยมาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ สภาพแวดล้อมในการเรียนออนไลน์นะคะ มีผลกระทบในระดับมาก สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับดี สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลาง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับน้อย สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และระดับน้อยมาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ความเข้าใจในเนื้อหาในการเรียนออนไลน์นะคะ มีความเข้าใจเนื้อหาระดับปานกลาง ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับน้อย ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และระดับน้อยมาก ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผลกระทบจากการเรียนออนไลน์นะคะ มีทั้งการเสียสายตา เรียนไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรียนหมดไฟในการเรียน ขาดสมาธิในการเรียน ความเครียด ความกดดันต่างๆ ทำงานกลุ่มยาก พักผ่อนไม่เป็นเวลา รู้สึกเบื่อ ปวดหลังปวดคอ และอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรค่ะ สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะในการทำโครงงานนะคะ สรุปผลการดำเนินงานจากแบบสอบถามพบว่านักศึกษาคณะเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ในระดับปานกลาง ความพร้อมของอาจารย์ผู้สอนในระดับดี ลักษณะงานกับการเรียนออนไลน์มีความเหมาะสมระดับน้อย ความเสถียรในการเรียนออนไลน์ และเข้าใจเนื้อหาระดับน้อย สภาพแวดล้อมในการเรียนออนไลน์มีผลกระทบระดับปานกลาง ความเข้าใจเนื้อหาในการเรียนมีระดับน้อย ผลกระทบจากการเรียนออนไลน์ก็มีทั้งการเสียสายตา
โอ้
เรียนไม่เข้าใจเนื้อหาที่เรียน หมดไฟในการเรียน ขาดสมาธิในการเรียน ความเครียดและความกดดันต่างๆ การทำงานกลุ่มยาก พักผ่อนไม่เป็นเวลา รู้สึกเบื่อ ปวดหลัง ปวดคอ และอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง อยากให้ทุกคนสนใจในเรื่องปัญหาในการเรียนออนไลน์ สอง เนื่องจากการทำแบบสอบถามของเราเป็น Google Form อาจทำให้ได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ปัญหาและอุปสรรคนะคะ หนึ่ง หนึ่ง การตกลงกันในกลุ่มการคิดหัวข้อโครงงาน สอง การลงพื้นที่ด้วยสถานการณ์โควิดจึงยากต่อการลงพื้นที่นะคะ จึงต้องทำแบบสอบถามทาง Google Form เพื่อแสดงให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ